ในส่วนของเลขย่าทวดเนาะค่ะ สูตรเลขว่าสั่นเพิ่นว่าสูตรเลขเด่นตามกำลังวันว่าสั่นวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ เพิ่นก็มีเป็นตัวเลขเนาะค่ะ เป็นตามกำลังวันเนาะค่ะ สูตรเดียวในไทยว่าสั่นเฉพาะช่องน้องภูมิพาโชคเนาะค่ะกะเป็นจับคู่ออกมาแอดได้จับคู่ออกมาได้ เจ็ดศูนย์เก้า แล้วก็ห้าศูนย์หกเนาะค่ะ ตัวเน้นก็ตามวงกลมไว้เลยละค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของสูตรเพิ่นนะคะ สูตรเพิ่นกะถ้า เอฟ ซี ท่านใดมักในตัวนี่ล่ะค่ะ มักในตัวของสูตรเพิ่นกับลองไปจับคู่เบิ่งเนาะค่ะ ในส่วนของตัวเลขของย่าทวดเนาะค่ะกะถือว่าแน่นอนอยู่ค่ะ กะลองไปคำนวณเบิ่งค่ะ ผู้ใดมักมักตัวใดกะลองไปจับคู่ใส่กันเบิ่งเนาะค่ะ ในส่วนของเลขสูตรเดียวในไทย สูตรเลขเด่น ตามกำลังวันว่าซั่นเลขย่าทวดเนาะค่ะกะ มีความเป็นที่มาที่ไปของเพิ่นอยู่ค่ะกะ อยากให้ เอฟ ซี ได้รับชมเนาะค่ะ ได้รับชมไปพร้อมๆกันค่ะ ในส่วนของตัวเลขของย่าทวดเนาะค่ะสำหรับแอดแอดจัดออกมาก็นี่ตกตรงกลางเนาะค่ะ ก็มีเจ็ดศูนย์เก้าแล้วก็ห้าศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เก้าศูนย์หกแล้วก็ห้าเจ็ดเนาะค่ะกะกะมีตัวเน้นของเพิ่นอยู่ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมเลขย่าทวดกะ มักในตัวเลขก็ค่อยจัดเด้อค่ะ ผัดก็ผ่านเนาะค่ะกะลองเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขเพิ่นค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะ เพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นการให้กำลังใจแอดเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำเด้อค่ะ ในส่วนของตัวเลขเพิ่นค่ะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้มีโชคมีชัยนำย่าทวดเนาะค่ะ มักในตัวเลขก็ค่อยจัดเนาะค่ะ ใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ ในส่วนของตัวเลขค่ะ ชมกันไว้ดีๆนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งไว้ค่ะ จะได้ติดตามทางช่องเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ เลขเพิ่นก็จะมีแถวแถวแรกก็จะเป็นหกห้าสามแถวสองเป็นเก้าศูนย์เจ็ดแถวสามเป็นสองหกเนาะค่ะ แต่ว่าแอดได้จับออกมาก็ได้เอาตัวกลางนี่เด้อค่ะ เป็นเครื่องหมายบวกค่ะ เป็นเครื่องหมายบวกออกมาค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่มักนอกเหนือจากนั้นก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ ลองใช้ดุลพินิจเจ้าของเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขก็เป็นสูตรเลขเด็ด สูตรเลขเด่นว่าซั่นตามกำลังวันเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ให้แอดมาย่าทวดเพิ่นก็ได้ให้แอดสูตรสูตรเด็ดเลยค่ะ สูตรเด็ดสูตรเดียวในไทยเนาะค่ะ ค่ะ มักก็ค่อยจัดเด้อค่ะ ผลัดก็ผ่านสำหรับตัวเลขก็มีแต่ตัวสวยๆเนาะค่ะ ตัวสวยทั้งนั้นเลยค่ะ ในส่วนตัวส่วนตัวแอดแอดก็มักมักที่จับคู่ออกมาเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่า เอฟ ซี ท่านใดที่มักตัวใดก็ลองจับเบิ่งค่ะ คอมเมนต์มาบอกแอดใต้คลิปนำแหน่ก็ได้ค่ะ ว่ามักตัวใดเลขมาตรงกันตัวใดจั่งใดเนาะค่ะก็ลองเบิ่งค่ะ ตรงกับสำนักใดก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาเด้อค่ะ ใต้คลิปเด้อค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยค่ะ ก็ขอ เอฟ ซี ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ ในส่วนของเลขไผก็ลองเบิ่งค่ะ มัก มักในสำนักใด มัก มักของไผเซียนใดเด้อค่ะ ก็ลองเบิ่งค่ะในช่องเฮานี่นะคะ ทางช่องเฮากะหาตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านล่ะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแอดจะทวนอีกเที่ยนึงเนาะค่ะ เลขย่าทวดสูตรเลขเด่นตามกำลังวันสูตรเดียวในไทย สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตามสูตรเพิ่นก็ได้จับตัวเลขออกมาเนาะค่ะ กะถือว่าสวยงามค่ะ ตัวเลขสวยอยู่ค่ะ สำหรับแอด แอดก็มักตัวที่วงกลมไว้ล่ะค่ะ อ่า เอฟ ซี ท่านใดที่มักในตัวเลขใดก็ลองไปวิเคราะห์เบิ่งค่ะ ไปจับคู่เบิ่งใหม่ก็ได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อค่ะ กดติดตามว่าซั่น กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ค่ะ สำหรับผู้ใดที่กดอยู่แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะ ผู้ใดที่กดอยู่แล้วก็ขอให้ถูกหวยนะคะ วันที่สิบหกนี่ ก็บ่มีหยังหลายค่ะ พ้อกันในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ